บรรยากาศเช้าๆ ตื่นนอนของวันหยุดนะคะ ลุงป้าน้าอาค่ะ นี่ค่ะ แดดแอมแซม หิมะหมดแล้วนะคะ เหลือแค่ขาวนิดๆ หน่อยๆ ค่ะ ที่ยังละลายบ่หมดนะแม่ค่ะ นี่ ถ้ามีหน้าหนาวมีหิมะหน่อยๆ มีแดดแอมแซมสินะ โอ้ สิงามเด้พี่น้อง แดดกำลังออกมาค่ะ นี่คือหมู่บ้านที่สาวอุดรอยู่นะคะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวสาวอุดรสิออกไปร้านแหน่จักหน่อยหนึ่งค่ะ แต่ไม่รู้ว่าตอนไหนที่แอนจะได้ออกไปนะคะ เพราะว่าแฟลชที่พังนะพังอีกแล้วพี่น้อง เฮาก็เฮ็ดคืนมาได้บ่โดนเด้ แล้วก็ฮ้างอีก ว่าเน็ตเนาะกินบ่มีเครื่องดูดควัน เกือบว่ามับค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่ง โอ้ย คืองามคักแท้ ให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศสวยๆ ค่ะ ตอนนี้มาร้านแล้วนะคะ แอนเขามาร้าน เขามาเบิ่ง หาหม่องนั่งจักหน่อยกันนะ อะไรนะคะ เข้ามาดูแฟลชค่ะ ที่ดูดควันแนวกินของสาวดอนน่ะ มันเพ่อีกนะแม่ค่ะ ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะคะ ก็เลยให้เพิ่นเขามาเบิ่งอีกค่ะ นี่ครั้งที่สองแล้วนะคะ ที่แบบว่ามีปัญหากับตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวให้เพิ่นมาเบิ่งอีกเที่ยวนี้ ถ้าสมมุติว่าไม่ดีก็สิเป็นการแบบว่าเปลี่ยนอีกนั่นแหละค่ะ นี่แหละ ร้านอาหารนี่ยาก คันสมมุติว่าได้มีปัญหาแล้ว ก็สิยากหม่องนี้นำเนาะค่ะเนาะ ยากกับเฮานี่เสียเล็กเสียน้อยแบบบ่โอเคเลย ลูกค้ามาถามสาวดอนว่า ที่ดูดควันของเธอนี่ เธอย้ายมาจากร้านเก่าหรือเป็นของเก่าหรืออะไรนู่นนี่นั่นจั่งซี้ แอนก็เลยว่าบ่ได้ย้ายมา ทุกอย่างข้างในนี้สิเอามาเป็นพวกตู้หยอกตู้เย็น แต่เป็นพวกที่ดูดขวากดูดควันอะไรโต๊ะตั่ง อันหยังพวกนี้แอนสิซื้อเอาใหม่หมดนะคะ แต่บางสิ่งบางอย่างก็เอามาได้จั่งซี้ ก็เอามาได้จั่งซี้แหมค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเป็นหยังที่แบบว่าเบื่อหน่ายมาก แบบไม่โอเคนะคะ ก็เลยได้เว้ากันอยู่ดอกว่ากับช่างนี่ เพิ่นก็อีโตนน่ะแหมค่ะ เพราะว่าคันมันได้ฮ้าง คันมันได้พัง คันมันได้ซ่อมจั่งซี้แล้ว คือมีเทื่อหนึ่งก็มีเทื่อสอง เทื่อสาม อันนี้มันเพิ่งจะ 4 เดือนเองจั่งซี้แหมค่ะ บ่ทันฮอดจ้อย 3 เดือนกว่าๆ จั่งซี้ค่ะ ก็รู้สึกว่าเป็นหยังที่เลวร้ายคักค่ะ ช่างนี่นัดแอนตั้งแต่ 11 โมงนะคะ เพิ่นได้มาให้นี่ก็ประมาณ 5 โมงกว่าๆเลยล่ะค่ะ เพราะว่าเพิ่นว่างานที่เพิ่นไปรับไว้ตัวก่อนน่ะก็บ่แล้ว ก็เลยต้องเลทเวลาของเขาไป เจ้าโอเคบ่ คันข้อยสิมาให้เจ้า 5 โมงกว่าๆ เพิ่นก็แบบว่าเป็นวันหยุดของเราด้วย เป็นวันหยุดของเฮาแล้ว แล้วทีนี้เหมือนกับแบบว่า เราจะไปไหนหรือเราจะทำอะไรจั่งซี้ ก็เป็นแบบว่าเพิ่นเกรงใจเฮาจั่งซี้แหมค่ะ นั่งทำอยู่ข้างนอกคนเดียว กับเด็กฝึกงานของเพิ่นนั่นล่ะค่ะ ก็เลยเป็นหยังที่แบบ โอ้ย เหนื่อยหน่ายมากเลยค่ะ เดี๋ยวรอดูสถานการณ์เบิ่งข้างนอกนะคะ สองคันกับช่างนะคะ รอเบิ่งสถานการณ์ว่ามันสิเป็นจั่งใดค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งข้างในแป๊บหนึ่งนะคะ มาแอบทอดเนื้อไปกินนำเด้อพี่น้อง เดินออกไปข้างนอกแล้วนะคะ แอบทอดเนื้อไปกินนำกับน้ำพริกนะแม่ค่ะ มานั่งอยู่ซื่อๆก็เลยหาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ค่ะ ทอดเนื้อนะคะ ทั้งๆที่แฟลชไม่ได้ดูดอะ ควันนี่ไม่ได้ดูดเลยนะคะ นี่ออกไปแบบนี้เลยค่ะ นี่ แบบนี้เลย นี่ก็ขนออกไปจั่งซี้ ให้มันกุกเห็นมาเฮ็ดครัวเขาเลอะ เขาสิว่าซะบุ เดี๋ยวสิเช็ดให้เขาแหน่จักหน่อยหนึ่งค่ะ นี่ ทำนิดหนึ่ง ทอดพอไปหย่ำกรอบๆแกรบๆกินเล่นนะแม่พี่น้อง เอาเนื้อมาทอดเลยนะคะนี่ ทอดเนื้อไปนั่งกิน พอดีมีน้ำพริกค่ะ นี่นะคะ ให้ป๋าดีนึ่งข้าวไว้ให้อยู่เฮือนถ่า <laughs> สั่งป๋าว่า ฉันสิออกไปแป๊บหนึ่งเด้อ บ่รู้ว่ายามใดเพิ่นสิแล้ว ส่ายข้าวให้ข้อยนำ เบิ่งข้าวให้ข้อยนำ คันเจ้าส่ายบ่เป็นเจ้าออก ปิดไฟแล้วก็ไว้หั่น เดี๋ยวสิกลับขึ้นไปส่ายเอาเองจั่งซี้แหมค่ะ นี่ เห็นปะ จะทอดให้ไหม้เติบอยู่เด้นี่ ชอบทอดให้กรอบๆนึงค่ะ วันหยุดยังต้องมานั่งทำกับข้าวที่ร้านไปกินนะ ปานใดหมู่เจ้าว่า เฮ็ดไว้แน่แล้วดิอยู่เฮือน ฉันว่าสิมีเมนูตำบักแตงนั่นล่ะ บาดทีนี่ ก็เลย โอ้ ตำบักแตงมีแจ่วนำ ทอดเนื้อไปผสมกันนะว่า ต้มไข่นำซื่อๆค่ะ <laughs> ซ่างไอกะแฮมพุ้นดิพี่น้อง จักเป็นหยังแล้วคือสิกะแอมเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวอีกหน่อยฉันก็พอแล้วแหละ เกรงใจเขาค่ะ อุ้ย ไอพี่น้องเอ้ย ซ่างข่อยไอ ไป พอแล้วค่ะ พอแล้วนะคะ จะพาออกไปดูบรรยากาศค่ำๆนะคะ เบิ่ง นี่ พวกขี้หมอกขี้หิมะนี่ ละลายออกหมดแล้วดิพี่น้อง หน้าร้อนนี่ แอนก็สิติดแบบว่าเป็นหม่องเกี่ยวกับพวกกันแดดออกมาจั่งซี้แหมค่ะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ ติดออกมาแล้วก็สิติดปงติดป้าย หรือจะเอาเป็นร่มให้ลูกค้ากางหม่องนี้ก็บ่ฮู้ค่ะ เดี๋ยวเบิ่งสถานการณ์ให้มันหน้าฮ้อนก่อนเนาะค่ะเนาะ ตัดสินใจบ่เฮ็ดนี่ ตัดสินใจถืกคักพี่น้อง คันบ่เชื่อป๋านี่ โอ้ย สงสัยสิเสียดาย เสียดายอะไหล่อยู่ เพราะว่าถืกฝนนี่ ขึ้นสนิมต้องมานั่งขัดหน้าฮ้อนอีกนะแหม ดูบรรยากาศนะคะ บรรยากาศยามค่ำๆ ค่ะ เข้าบ้านเราสักนิดนึงนะคะ รู้สึกหนาวอยู่เด้พี่น้อง หมอกต้นไม้ บรรยากาศในร้านที่เราปิดทำการบริการเนาะค่ะเนาะ เอ๊ะ สาวดอนว่ากล้องสาวดอนเป็นหยังสักอย่างอยู่ดี เป็นมัวๆ ข้างอยู่แม่นบ่ เห็นบ่พี่น้อง นี่ บรรยากาศนะคะ ใส่เสื้อกันหนาวค่ะ ซ่างเปิดประตูนะคะ แอนรู้สึกว่าแอนจะเป็นหนาวๆ อยู่ ก็เลยนุ่งเสื้อมันซะเลยนี่ค่ะ ก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ ปัญหาบางคนอาจจะมองว่าเป็นปัญหาเล็กนะคะ แต่สำหรับโตเฮาที่เฮาเฮ็ดเกี่ยวกับร้านอาหอกร้านอาหารนี่ ปัญหาที่เครื่องดูดฝุ่น ดูดฝุ่นว่าซั่น <laughs> ปัญหาที่เครื่องเฮ็ด ดูดกลิ่นดูดควันอาหารนี่ตายนี่ โอ้ย พี่น้อง เป็นปัญหาที่ใหญ่สำหรับโตสาวอุดรเด้อค่ะเด้อ เฮ็ดแนวกินจั่งซี้ กะลิโตนลูกค้า ลิโตนกุ๊ก ลิโตนทุกๆ คนนะคะ เพราะว่าอาหารไทยนี่ มันเป็นอะไรที่มีกลิ่นแรงมากๆ ด้วยเวลาที่เราผัดกระเทียมผสมกับพริกนี่พี่น้อง เทิงกุ๊ก เทิงคนเฮ็ดงานนี่ เทิงไอ เทิงจาม ก็เลยบอกเพิ่นไปนะคะว่า ถ้าสมมุติว่าฉันปิดร้าน ฉันขาดการบริการนี่ ไผสิรับผิดชอบในส่วนนี้ หลายๆ ทาง หลายๆ หยัง เฮาก็ได้ติดต่อ ได้เว้าได้คุยกันนะคะ เพราะว่าอย่างที่สาวอุดรว่าไว้ว่า สาวอุดรบ่ได้อยากเอาเครื่องดูดควันตัวนี้ไว้ สาวอุดรอยากเปลี่ยนมันออกค่ะ ปัญหาเก่าปัญหาเดิมซ้ำๆ เติมๆ ที่บ่อยากเอามันไว้ เพราะว่าถ้าซ่อมเทื่อนี้ไปแล้วบ่รู้ว่าอีกไม่นานเท่าไหร่ ไม่รู้ว่ามันจะพังอีกอะไรโน่นนี่นั่นจั่งซี้แหมค่ะ ก็เลย ก็เลยอยากเปลี่ยนออกให้มันแล้วๆ เมื่อกี้นี่ช่างเอิ้นสาวอุดรไปเบิ่งว่า มาเบิ่งว่าถ้าฉันเปลี่ยนตัวนี้ออกเธอสิโอเคบ่ว่าซั่น เพราะว่าตัวที่เปิดที่ปิดเครื่องดูดควันน่ะ เพิ่นสิตั้งเป็นแบบปิดแบบเปิดคือปลั๊กไฟนี่เลย บาดทีนี้เพิ่นก็เลยว่า มันแบบว่าทำงานค่อนข้างที่สิแบบว่า เครื่องมันใหญ่นี่มันต้องผ่อนมา 3 มา 4 มา 1 มา 2 จั่งซี้แม่นบ่ค่ะ แต่ว่าอันนี้มันปิดเลยเปิดเลยจั่งซี้ เพิ่นเลยว่ามันเฮ็ดให้มอเตอร์ของมันน่ะบ่ค่อยที่สิโอเคปานใดว่าซั่น แอนก็เลยว่าอันใดเจ้าคิดว่ามันสิดี เจ้าก็เปลี่ยนออกให้แอนโลดจั่งซี้นะ เพิ่นก็เลยกำลังที่สิจัดการค่ะ ช่างเพิ่นออกมาแบบนี้ หลายๆ คนก็สิงงว่า แล้วทางเราได้จ่ายอะไรนู่นนี่นั่นไหม ทางเฮานี่บ่ได้จ่ายจักบาทเด้อค่ะ บริษัทที่เฮาซื้อแล้วมันอยู่ในช่วงประกันน่ะ แอนถึงว่ามันยาก ถ้าของที่อยู่ในช่วงประกันนี่ยากนะ เฮาต้องท่าเวลาช่างที่เขาสั่งมาให้เฮาแล้ว ทุกอย่างน่ะ เพื่อนๆ เข้าใจโลด คำว่าประกันน่ะ ไม่ได้ต่างอะไรจากบ้านเราเลยนะคะ อยู่นี่ก็คือกันค่ะ ไปตามเวลา ดีไม่ดีช้าด้วยนะคะ ถ้าสมมุติว่าเฮาอยากสิจ่ายให้เพิ่นออกมาก่อนจั่งซี้ อันนี้เฮาก็จ่ายได้ ถ้าช่างเพิ่นว่างนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นช่างเพิ่นก็บ่ได้ว่างค่ะ ถ้าหมดเวลาการทำงานของเขาจั่งซี้ เขาก็บ่มาเด้พี่น้อง เสาร์อาทิตย์จั่งซี้ก็บ่มา เป็นอิหยังที่แบบว่า โอ้ย ไม่มีอะไรที่จะบรรยายเลยค่ะ ถ้ามันพังนะคะ ถ้าอยากเปลี่ยนใหม่จั่งซี้ ก็ต้องหาสาเหตุมาว่า มันเป็นจากตัวนั้น มันเป็นจากตัวนี้ หลายอย่างค่ะพี่น้อง บางครั้งนี่ ถ้าเกิดเรื่องนี่ ถ้าไม่เกิดอะไรขึ้นนี่ ก็ถือว่าเฮาสำบายใจไป แต่ถ้ามีปัญหาจุกๆ จิกๆ นี่ แอนเบื่อ แอนถึงบอกว่า เป็นลูกจ้างไม่ต้องมานั่งทำอะไรจั่งซี้ ก็โอเคอยู่จั่งซี้นะค่ะ แต่ว่าถ้ามันบ่มีเหตุเกิดเหตุนั้นเหตุนี้เกิดขึ้น เฮาทำงานเฮาม่วน เฮาสำบายหัวใจจั่งซี้ก็หยุนๆ กันไป เหนื่อยแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าครั้งนี้ที่ช่างมา บ่รู้ว่าสิโอเคบ่ หรือไม่รู้ว่าเราต้องรอไปอีก ถ้าสมมุติว่ามาเที่ยวนี้บ่ได้ เพิ่นก็ได้เว้าเปรยๆ เฮาอยู่ บางทีอาจสิได้เว้าเรื่องการที่แบบว่า เจ้าของร้านเขาอยากพูดถึงเรื่องเปลี่ยนจั่งซี้นะ แต่ช่างคนที่เขาออกมา มาทำให้เรานี่ เขาบ่มีสิทธิ์ที่สิไปเว้าเรื่องที่สิเปลี่ยน เฮาต้องไปเว้ากับคนที่นายหน้าที่เฮาซื้อเด้บาดนี้ มันเป็นละส่วนเด้อพี่น้อง นายหน้าที่เราซื้อกับช่างที่เขาออกมานี่ สิเป็นคนละสัดคนละส่วนกันค่ะ โอ้ย เว้ามาละปวดหัวพี่น้อง ปวดหัวอยากให้ฮอดยามเก็บเห็ดเร็วๆ สิได้ไปหาเก็บเห็ดเก็บหูพู้น บ่ได้มานั่งคิดมากเรื่องหมู่นี้ เมื่อย เว้ามาแล้วเมื่อย เบิ่ง มาแบบสภาพจั่งซี้เลยเด้ วางแผนไว้ว่ามื้อนี้วันหยุดสิออกไปนวดจักหน่อยหนึ่ง จัก 2-3 ชั่วโมงค่ะ เจ็บหลังอยากไปนวด อยากไปนู่น อยากไปนี่ แต่ก็มาติดหงิกอยู่ที่นี่ คันสมมุติว่าเพิ่นมาได้ตามเวลาที่เพิ่นนัดจั่งซี้ แอนก็อาจสิได้ไปนวดนะคะ แต่ว่าเพิ่นมาบ่ได้ คือสาวดอนว่าไว้ว่า 11 โมงนัดกันน่ะ แต่ว่าลาวมาบ่ได้ ลาวบ่แล้วงานของเพิ่นนั่นล่ะค่ะ ก็เลยบ่ได้ไปพี่น้องเอ้ย บาดทีนี้เพิ่นมาค่ำ เพิ่นก็เลยออกมาให้ มาค่ำๆ นี่ ก็เลยว่า เออ บ่ไปดอกนวด อาทิตย์หน้ายังสิไป ก็เลยไปนัดเลื่อนหมอนวดเพิ่นไว้ล่ะค่ะ ก็สิประมาณนี้ล่ะ คลิปนี้มาจ่มให้พี่น้องฟังเด้พี่น้อง เออ มาจ่มอีกแล้ว มาจ่มอีกแล้ว พี่อันคันสาวอุดรมาแปลกๆ จั่งซี้ จ่มอีกนั่นล่ะว่าติ เออ มาจ่มค่ะ มาจ่ม จ่มให้พี่ให้น้องฟัง ฟังให้สาวดอนแหน่เด้อพี่น้อง เออ มาซอยกัน อัน อิหยังเกาะ อัน ผ่อนคลาย มาซอยกันฟังสาวอุดรคอมเมนต์พูดคุยกันได้เนาะค่ะเนาะ ว่าสิเฮ็ดจั่งใด บางคนก็สิเข้ามาใหม่ก็สิบ่ทันฮู้เนาะว่าเจ้าคือบ่ไปเปลี่ยนบริษัทนู่นนี่นั่นโลด ไปแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย